คุณผู้ชมคะวันนี้รายการ ZAAB TODAY ภูมิใจมาก ๆ เลย เรามีทัพนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยที่ไปคว้าเหรียญนะคะ จากการแข่งขันโอลิมปิกที่ปารีสมาเยือนรายการ คือดูว่าน้อง ๆ เข้าไปหลายรายการ แอบนึกในใจเมื่อไหร่จะมา ZAAB TODAY เมื่อไหร่จะมา ZAAB TODAY วันนี้มาเยือนรายการของเราแล้วนะคะ ขอสวัสดีทุก ๆ คนนะคะ
สวัสดีค่ะ
แต่เดี๋ยวมิวจะขออนุญาตแนะนำผู้ใหญ่
ค่ะ
นะคะ เป็นผู้ที่นำทัพเนอะแล้วก็เป็นผู้ที่มีพระคุณสำหรับน้องๆ นักกีฬาด้วยนะคะพลเอกวิสุทธิ์เดชสกุลเลขาธิการสมาคมค่ะ สวัสดีค่ะท่านค่ะ
สวัสดีค่ะท่าน
พลอากาศโทวัฒนชัยเจริญรัตน์ประธานฝ่ายเทคนิคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่น้องๆนักกีฬาพี่มิวอยากจะให้แนะนำตัวเองแล้วก็โชว์เหรียญหน่อยเนาะทีละคนเลยนะคะ คนกลางก่อนเลย
สวัสดีค่ะ หนูออยสุรจนาคำเบ้าค่ะ ได้เหรียญทองแดงรุ่นไม่เกิน 49 กิโลกรัม
เย้
ด้านหลังเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเวฟวิรพลวิชมาครับ รุ่นไม่เกิน 73 กิโลกรัมครับ เหรียญเงินครับผม
เย้ พูดสิคะ
เชิญเลยลูกคน
สวัสดีครับผมนายธีรพงศ์ธีรชัย รุ่นไม่เกิน 61 กิโลกรัมเจ้าของเหรียญเงินครับ
ครับอีกหนึ่งสาว
อีกท่านหนึ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูส้มดวงอักษรใจดี รุ่นมากกว่า 81 กิโลกรัมค่ะ
นี่
ไม่ได้เหรียญมาแต่
น้องได้อันดับ 6 ใช่ไหม
เก่งมาก
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลย เนี่ยต้องบอกเลยว่าจอมพลังทีมชาติไทยเป็นความหวังในการไปแข่งขัน แล้วก็เป็นการสร้างความสุขให้คนไทยทุก ๆ ครั้งเลยนะคะ ผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนมีความคิดเห็นยังไงบ้างที่โอ้โห ตอนนี้คนไทยมีความสุขมากกับน้องๆ นักกีฬา
ก็ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณรายการ ZAAB TODAY นะครับที่ให้โอกาสกับสมาคมกีฬายกน้ำหนัก วันนี้ที่ท่านเลขามาและตัวผมมาที่นี่ บอกเรามาด้วยความ อิ่มเอิบใจนะครับ มีความสุขใจ โดยเฉพาะ 3 คนข้างหลัง แล้วก็คนที่นั่งกลางเนี่ยเป็นคนที่สร้างความสุขให้กับสมาคมด้วย แล้วก็สร้างความสุขให้กับทั้งประชาชนทั้งคนไทยทั้งประเทศ
ค่ะ
แต่กว่าที่เขาจะมาอยู่ในจุดนี้ได้ก็ทำมาจุดนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ความสำเร็จนะครับ มันความยากลำบากความอดทน ท่านอยากจะเรียน ทุกท่านให้ทราบว่ากีฬายกน้ำหนักเนี่ยมันเป็น กีฬาที่อาจจะไม่เหมือนกับหลายๆหลายชนิดกีฬา เป็นกีฬาที่เหมือนกับ แข่งครั้งเดียวแล้วรู้ผลเลย
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนอกเหนือจาก สุขภาพหรือสมรรถภาพร่างกายความแข็งแรงของร่างกายเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอถ้าสภาพจิตใจ ความมั่นใจความมั่นคงความการตัดสินใจหรือสติพูดง่ายๆในการที่เขาจะทำการยกแต่ละครั้งและมันชนะเลยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าทำไม่ได้อย่างนั้นจริงๆขึ้นมาปั๊บเนี่ยความสำเร็จของคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเขาคงจะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคืออันนี้คือสิ่งหนึ่งที่
ค่ะ
สมาคมนโยบายของสมาคมเองเนี่ยเราต้องใส่ใจและดูแลนักกีฬา อย่างดีเยี่ยมในเรื่องพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นแค่เขา4คนไม่ใช่แค่นั้นนะครับนักกีฬาทั้งหมดที่เวลาจะไปแข่งขันที่ใดๆก็แล้วแต่ ต้องมีความรู้สึกอันนี้เพราะเขาจะต้องเผชิญกับแรงกดดันอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างถ้าเขาไม่สามารถที่จะควบคุมสติและสมาธิของเขาได้ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะ ไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะเหมือนกับหลายๆงานนั่นแหละแบบพวกเราขึ้นเวทีใหญ่ๆบางครั้งก็ยังมีตื่นเต้นแต่เนี้ยระดับโลกอะคุณผู้
ใช่
ครับ
ชมและเป็นครั้งแรกของทั้ง4คน
ค่ะ
ใช่ครับ
ด้วยสายตาจับจ้องถามน้องออยบ้างดีกว่าเหรียญทองแดงสำหรับเราตอนนาทีนั้นที่ไปแข่งเนี่ยตื่นเต้นขนาดไหนคะ
ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
วันนี้ก็ตื่นเต้นใช่ไหมลูก
แต่
<laughs> วันนี้ยังตื่นเต้นอยู่
อืม
ตื่นเต้นแล้วยังไงอีกคะ
และ
อ่า
ต้องไปเจอคู่แข่งต้องใช้ทั้งพลังกายพลังใจเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
พูดน้อยแต่ยกหนักอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
ลองมองแววตาเขาสิครับ
ไม่กล้าค่ะเดี๋ยวเขายกหนูออกไปข้างนอกสตูค่ะ อืมโอ้
ท่านค่ะแล้วให้การสนับสนุนน้องๆเหล่านี้ยังไงให้แบบให้เขามีแรงอย่างเต็มที่บ้างอะคะ
สิ่งหนึ่งเชื่อไหมครับว่าความจริงเนี่ยโดยธรรมชาติของนักกีฬาเขาทั้งหมดทั้ง4คนที่มาเนี่ย ความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยเขามีเป็นตัวตั้งอยู่แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเองเราในฐานะอย่างที่ ผู้ใหญ่ในสมาคมเนี่ยเราดูแลพวกเขาขึ้นมาเนี่ย เติมเต็ม และก็สร้างเขาเพิ่มเติม
ค่ะ
จากบุคลิกภาพของเขา สร้างให้เขาเกิดความรู้สึกว่าอะไรคือสิ่งที่เขาจะต้องทำอะไรคือสิ่งที่เขาจะต้องรักษาเพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดคือคนที่จะเป็นนักกีฬายกน้ำหนักที่ ดีเยี่ยมได้เนี่ยต้องมีระเบียบวินัย
ค่ะ ใช่โดย
ต้องวินัยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ใช
เนาะแล้วไปถึงต้องไปเก็บตัวกับหลายๆประเทศเลยทีเดียวถามแถวหลังบ้างดีกว่าตอนไปเก็บตัวมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
่
ครับก็ปกติครับเหมือนซ้อมครับ
<laughs> น้องชมพู่คะพี่มิวชอบคำตอบของน้องๆเหลือเกิน
แล้วต่อให้กวนยังไงก็ไม่กล้ามีเรื่องกับเขาด้วยนะคะจริงๆงั้นเอาเทคนิคดีกว่าแต่ละคนน่าจะมีเทคนิคในการยกแตกต่างกันอะแต่ละคนเป็นยังไงของตัวเองเป็นยังไง
เดี๋ยวโดนเขายกออกไปค่ะ
ครับก็สำหรับผมก็ ถ้า snatch จะ ไม่ค่อยดีเท่าท่า clean and jerk ครับ
Snatch คืออะไรลูกอธิบายผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างพวกพี่หน่อยทำท่าไงนะครับ
ครับก็ ที่ยกขึ้นทีเดียวเลยครับ
ฟึบขึ้นไป
อ๋อยกแล้วยกไปเลยอย่าง
ใช่ครับ
อ๋อนี่จะไม่ถนัด
นี้
ครับ
แล้วตัวเองถนัดอะไรนะจ๊ะ อีก คำ
clean and jerk ครับ
clean and jerk คือ
เอามาตรงคอแล้วค่อย jerk
อ๋อที่ทำอย่างนี้แล้วค่อยอึดขึ้นไปอย่างนี้
แล้วจังหวะที่จะอืดอะสุดท้ายอะมันแบบสุดยอดเลยเนาะตอนนั้นคิด
ใช่ครับ
อ๋อ
อะไรอยู่แบบฮึบขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับก็ ไม่ได้คิดอะไรครับ
ชอบมากชอบคำตอบของน้องๆมาก
เอ๊ะนี่รายการเราก็บ่ายแล้วนะไม่ใช่รายการเช้านี่ตื่นกันหรือยังคะเนี่ย
เชื่อไหมครับว่าสิ่งที่เขาพูดที่น้องเวฟพูดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาพูดถึงเปรียบเทียบระหว่างท่า snatch กับท่า clean jerk ที่เขาพูดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นั่นหมายความถึงว่าเขาเองเขารู้จักการใช้ กล้ามเนื้อของเขา ในการยกถ้าเกิดยกขึ้นมาเนี่ยถ้า
อ๋อ
snatch ขึ้นมาปั๊บที snatch ยกขึ้นเลยเนี่ยขึ้นมาเขาก็จะรู้ว่าเขาต้องใช้น้ำหนักส่วนใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนในการที่จะควบคุมการยกครั้งนั้น
ค่ะ
ถ้า jerk ขึ้นมาปั๊บ clean jerk เนี่ยขึ้นมาเอาไว้ที่ไหล่ขึ้นมาแล้วก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนเนี่ยเขาก็จะรู้อีกเหมือนกันว่า เขาจะต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนไหน
เขารู้ความถนัดกล้ามเนื้อของเขา
นั่น เขารู้ว่าเขาจะใช้ตรงไหนอะไรเงี้ย
ทำไมไม่ตอบแบบนี้ล่ะจ๊ะ
น้องเวฟงั้นพี่กวนน้องเวฟมาด้านหน้าแล้วลองทำท่ายกให้ดูได้ปะ
ได้
ได้ไหมคะ
มาน้องเวฟมา
ผมแล้วครับ
ใช่ครับ
ใช่ทำท่าให้ดูเลยครับ
มาเลยมาทำเลย
ผมเหรอครับ
น้องเวฟทำเลยครับเพราะตอนนี้น้องฟางทะเลาะกับเก้าอี้พี่ตั้งแต่ก่อนเข้ารายการแล้ว มันยังไงลูกมันไม่พอดี
เอาลองเว็บลองดู
น้องเวฟ
หรือไงลูก
ได้ถ้า
ลองโชว์หน่อยลูก
ทางนี้ทางนี้
ข้างหน้าเลยเอาเลย
ที่เขาพูดว่า ไม่ได้คิดอะไรเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเป็นวิธีการฝึกของเราที่ฝึกในด้านจิตวิทยา
ค่ะ
ให้มีสมาธิใช่
ให้มี
ใช่
ไหมคะ
สมาธิ
ครับ
ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นวอกแวกใช่ไหมคะ
ไม่ต้องคิดอย่างอื่นครับ
ค่ะ
ใช่
ไหนโชว์หน่อย โชว์แบบไม่มีอะไรให้
เอา
เอาท่าอะไรครับ
ยกอ่ะ
เอาก็บอกแล้วบอก
เอาท่าที่หนูถนัดอะลูก จะให้พี่เป็นที่ยกน้ำหนักให้ไหม
จริง
จะยกพี่ไหม เอาแค่ท่าอย่างเดียวเอาลองดูหนึ่งสองสาม
เอาทำท่า
ๆ
อ๋อ อ๋อเท้าตรงนี้ก่อนเห็นไหมมาพักตรงอกปุ๊บแล้วค่อยขึ้น
อ่า
อันนั้น
แล้ว
โอ้
คือท่า
ก็จัดระเบียบเลยนะ
จังหวะนี้แหละ
โอ้แต่ละ step ต้องมีการจัดระเบียบนะคะขอบคุณครับ
น้องฟางตาหนูละ
ผมต้องเอาไปทำด้วยเหรอครับ
เอาคุยกับพี่ก่อนก็ได้ลูก
ไม่ให้หนูตอบคำถามก่อน
ตอนไปเก็บตัวตื่นเต้นไหมมีประสบการณ์อะไรแบบเล่าให้เราฟังบ้างไหมคะ ขอบคุณมากลูก
ก็ ไปถึงนะครับก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรครับมันจะไปตื่นเต้นช่วงแบบว่าเริ่มก่อนเริ่มแข่งครับ ระหว่างที่อยู่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรครับ
แล้วเราตัดความตื่นเต้นของเรายังไงเวลาขึ้นเวทีที่จะแบบไปจับตัว
ผม
ยกน้ำหนักตอนนั้น
ผมเอาความตื่นเต้นทิ้งไปตั้งแต่ก่อนรอช่วงเวลาที่รอชั่งน้ำหนักครับ
พยายามตัดสมาธิเอาออกไปตรงนั้นเลยเอาความตื่นเต้นออกไปเก็บไว้แต่กำลังของเราของน้องฟ้างนี่ถนัดท่าไหนอะครับ
clean and jerk เหมือนกันครับ
ก็คือที่พักไว้ที่อกเหมือนกัน
แต่ไม่ไปทำนะครับ
แต่ไม่ไปทำ
ไม่ออกมาโชว์ใช่ไหม
ไม่ครับ
เรานี่น่าดึงมาเล่นตลกนะ
ไม่น้องจะโดนแซวตลอดเวลาไปออกรายการไหนๆคำตอบน้องจะแบบตรงไปตรงมา
ใช่ๆน่ารัก
ตอบสั้น แต่ทีเนี้ยเวลาเราเห็นแบบคู่แข่งอย่างเงี้ยเรามีการประเมินคู่แข่งหรือว่ารู้สึกแบบกดดันอะไรบ้างไหมอะคะ
ไม่ครับเพราะว่าเรารู้สถิติเขาอยู่แล้วครับ
คือเราก็เตรียมตัวทำการบ้านมาก่อนเนอะว่าคู่แข่งของเราแต่ละคนเป็นยังไง
เราเจอกันบ่อยอยู่แล้วครับเลยรู้ว่าคนนี้ยกเท่าไหร่ครับ
อ๋อแต่ว่าถ้าในโอลิมปิกนี้คือครั้งแรกของทุกๆคนที่ไป
ใช่ครับ
แข่งขันเลย อย่างนี้เดินทางไกลๆครั้งแรกไปแข่งครั้งแรกตื่นเต้นไหมคะอาถามน้องผู้หญิงหน่อย
คือ จริงๆ อันเนี้ยโอลิมปิกครั้งแรกค่ะ แล้วก็ถามว่าเดินทางไกลๆ ก็จริง ๆ เคยมีการแข่งขันที่เดินทางไกลกว่านี้อีก อันนี้ก็ยังถือว่าโอเค โอเคอยู่ค่ะ ก็ คือทางสมาคมอ่ะ การนี้ก็ต้องขอบคุณสมาคมด้วยที่จอง business ให้พวกเราได้นั่งอย่างสะดวกสบาย
โอ้โห ขอบคุณสมาคมมากๆเลย
ทำให้
สบายเลย
ทำให้การเดินทางแบบค่อนข้างที่จะสบายแล้วก็ไปถึงไม่ค่อยเพลียค่ะ
โอ้ดีนะการดูแลนักกีฬาเป็นส่วนหนึ่งของการแบบพื้นฐานในการแข่งขันนะ
เพราะการเดินทางบางทีมันเหนื่อยเนาะ
ใช่
มันต้องแบบเดินทางระยะเวลานานๆอยู่บนเครื่องบินนานๆมันเหนื่อยเหมือนกัน
คือเราเป็นสมาคมเดียวที่ให้ความสำคัญกับนักกีฬาในห่วงระหว่างเดินทาง
โอ้สุดยอด
เพราะว่านักกีฬาเนี่ยจะเป็นคนที่ทำผลงานไม่ใช่ผู้บริหาร
ค่ะ
ใช่ครับ ผู้บริหาร
แล้วผู้บริหารนั่ง economy
เราไปกันเลยขาไปผมไปเนี่ยนั่งประหยัดแต่นักกีฬาเนี่ยนั่ง business
จริงเหรอคะ
เชื่อไหมพี่
ครับ
ตอนแรก
ผมสองคนเนี่ยนั่ง business ไป
กำลังจะเล่นมุกแซวนะรู้ไหมผู้บริหารมานั่ง economy เอานั่งจริง ๆ ด้วย
จริงๆครับจริงๆครับ
แต่มันมีผลจริงๆนะการเดินทางไกลๆคุณผู้ชมถ้านั่งเบาะที่มันไม่สบายแล้วแบบว่าต้องไปเบียดเสียดหรือว่ามันไม่ได้ดูแลกล้ามเนื้ออย่างดี ถึงเวลามันก็ไม่เต็มที่ถูกไหมคะ
ทางผู้บริหารน่ารักมากเลยอ่ะ
เพื่อเขาเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าบางอีเวนต์ไปเนี่ยปุ๊บลงปุ๊บวันรุ่งขึ้นอาจจะต้องใช้กำลังเลยแข่งขันเลยอย่างเงี้ยนะฮะต้องให้เขาพักผ่อนให้เต็มที่
ค่ะ
อันนี้เป็นนโยบายชัดเจนของสมาคม
สุดยอดมากๆเลย น้องส้มจ๋าแอบแซวนิดนึงอ่ะคนเขาชอบแซวว่าน้องส้มชอบติดกิ๊บเหรอ <laughs> กิ๊บเยอะเหรอ
ก็นิดนึงค่ะ เราก็ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึง
ใช่มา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 เรื่องความสวยความงามเป็นเรื่องปกติใช่ไหมน้องชมพู่
พวกเราเนี่ยเพื่อนๆขำหนัก
ผู้หญิงตัวเล็ก
ผู้หญิงตัวเล็กๆก็ต้องมีแบบแอบมีความหวานนิดนึงอะเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเนี่ยไปกับน้องอีก3คน เหมือนหนูไปกับชายฉกรรจ์อ่ะ
โทษนะคะ ระหว่างที่เราคุยกันฟ้างสนุกกับเก้าอี้รายการพี่มากเลยนะลูก
ฟ้างทำตัวเล็กลงแล้วมองไม่เห็นนะคะขยับขึ้นมาหน่อยไหม
ขึ้นมาขึ้นมาจะบอกอย่างนี้คุณผู้ชมเวลาเขาตอบคำถามหรืออะไรเงี้ยเขาไม่ใช่เขากวนนะแต่อย่างใดในเรื่องความตื่นเต้นนะเขาไม่มีจริงๆเมื่อกี้แอบคุยกับท่านท่านบอกว่าเขาต้องมีความมั่นใจแล้วก็ไม่มีความตื่นเต้นจริง ๆ ถึงทำผลงานได้ดีขนาดนี้พอกลับมาได้เหรียญมาฝากคนไทยของเรา ตอนนี้เป็นยังไงบ้างยังภูมิใจในตัว นักกีฬาของเราอยู่ขนาดไหนคะ
ผมภูมิใจไม่ว่านอกเหนือจากเข้าแล้วทั้ง4คนเนี่ยจะเป็นใครยังไงก็ตามเนี่ยด้วยระบบที่ทางสมาคมบริหารจัดการดูแลเขานี้ขึ้นมายังไงผมก็มีความรู้สึกว่าเราภูมิใจในตัวนักกีฬาและยิ่งในกลุ่มนี้ที่เขาไปสร้างความสำเร็จขนาดนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็มั่นใจว่า ประเทศชาติ จะต้องมีรอยยิ้มอีกทุกๆวาระเลยครับ
ค่ะและทิศทางรวมไปถึงเป้าหมายในอนาคตวางไว้ยังไงบ้างคะ
อ๋อครับก็จากผลงานที่ ผ่านมาที่ปารีสโอลิมปิกเกม 2024 เนี่ยนะครับ ต้องเรียนว่านั้นเกิดจากระบบอย่างที่ท่านวัฒนาชัยได้พูดไปแล้ว ระบบของสมาคมเนี่ยเป็นระบบการบริหารจัดการที่ชัดเจนนะครับ การที่จะสร้างนักกีฬายกน้ำหนักหนึ่งคนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้มีเฉพาะมิตินักกีฬาไม่ได้มีเฉพาะมิติผู้ฝึกสอนอย่างเดียวการที่จะทำให้ได้รับรางวัลเนี่ยมันมีหลายมิติมากรวมถึงกระทั่งมิติผู้ตัดสินด้วย
ใช่
นะครับสมาคมเรามีระบบอย่างชัดเจนถ้าเกิดจะย้อนลงไปถึงปี 2000 ถ้าทุกท่านจำได้เราได้รับเหรียญรางวัลเหรียญทองแดงเหรียญแรก
ค่ะ
ใช่
เกษราภรณ์สุตตานะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยทุกช่วงโอลิมปิกเกมมหกรรมโอลิมปิกเกมตั้งแต่ปี 2000 2004 2008 2012 2016 ก็ตามเนี่ยเราได้รับเหรียญรางวัลมาทั้งสิ้นเนี่ย17 เหรียญนะครับ
ค่ะ
7 เหรียญ
ครั้งละ2เหรียญบ้าง3เหรียญ4เหรียญนะครับ5เหรียญทอง4เหรียญเงิน8เหรียญทองแดง
ค่ะ
ทั้งสิ้นปัจจุบันเนี่ย
ใช่ครับ
17 เหรียญนะครับ แต่ถ้าเกิดจะถามทิศทางในอนาคตเนี่ย ว่าทางสมาคมก็มีระบบมีเป้าหมายตอนนี้เราวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นมหกรรมซีเกมที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าและหรือแม้กระทั่งในเอเชียนเกมที่ไอจี ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่นาโกย่าในปี 2027 หรือแม้กระทั่งที่ LA 2028 เองก็ตาม
LA
ค่ะ
เนี่ย โดยเฉพาะที่ LA 2028 เนี่ย ทุกท่านอาจจะไม่เชื่อว่าเรามีนักกีฬาพร้อมเรียบร้อยหมดแล้วขึ้นอยู่กับว่าในวินาทีที่จะไปทำการแข่งขันเนี่ยนักกีฬาเนี่ยบางรุ่นเนี่ยเรามี2คนต้องสู้กันเพื่อที่จะให้เข้าสู่มหกรรมนั้นให้ได้เพราะมันจะมีรอบคัดเลือก
เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ
qualify นะครับแล้วก็นอกจาก LA 2028 เนี่ยเรารองรับถึงบริสเบน 2032 แล้วนะครับ ในระบบของ สมาคมเรา การประสบความสำเร็จได้เนี่ยก็เนื่องจาก การสนับสนุนด้วยดีจากภาครัฐและภาคเอกชนในโอกาสนี้ก็ต้องขออนุญาตทางรายการผมขออนุญาตขอบพระคุณนะครับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนา
ค่ะ
รวมถึงผู้ให้การสนับสนุนต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สนับสนุนหลักการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจนทำให้เรามีผลงานเป็นที่ประจักษ์นำความสุขให้กับพี่น้องประชาชนได้ 17 เหรียญในช่วงปัจจุบันครับ
ค่ะ
ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยเวลาเรา
อืม
ค่ะ
น้อยเนาะพี่มิวเนาะ
ครับ
โอ้ยยังอยากให้น้องๆตอบกันอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวมาเชิญมาอีกรอบได้ไหมครับ
ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการ ZAAB TODAY ในวันนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กับทิศทางที่วางเอาไว้ในอนาคตเดี๋ยวรอลุ้นเหรียญทองนะคะ
ครับ
นะคะขอบคุณมากๆ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
เลยค่
มากๆ
มากๆครับข
ะ
เลยค่
อบคุณทุกขอบคุณครับ
ชื่นชมมากๆเลย
ะ
ขอบคุณครับรายการแซ่บทูเดย์ครับ
นะคะในความสามารถของนักกีฬานะคะและชื่นชมระบบระเบียบการจัดการบริหารมากจริงๆนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากมิตรจีค่ะ
ค่ะ ค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะลากันไปพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ไหนลองยก